ประเทศไทยจะเป็นฐานการผลิตแผ่นวงจรอิเล็กทรอนิกส์ มี 50 โรงงานใกล้เปิดแล้วนะครับ และอัตราการจ้างงานจะสูงถึง 80,000 ตำแหน่ง แนะนำคนที่มีบุตรหลานหนุ่มสาวภาคแรงงานเตรียมตัวเพิ่มทักษะของตัวเองนะครับ รวมถึงการศึกษาและก็ภาษาด้วย โดยเฉพาะน้องๆที่คาดหวังจะเรียนต่อแนะนำด้านวิศวกรจำเป็นต่อในอนาคตสำหรับน้องๆและต่อประเทศไทยครับ สวัสดีครับ 3 นาทีรู้เรื่องโดยผมแก่นจตุพิธ ศุภกิจนะครับ วันนี้เราจะคุยเรื่องข่าวทั่วไปให้เข้าใจง่ายใน 3 นาทีแบบที่เพื่อนคุยกันครับ บริษัทมายองจำกัดเป็นบริษัทที่จัดซื้อจัดหาและ supply สินค้าและบริการให้กับโรงงานอุตสาหกรรม โดยมีสินค้าอยู่ในสต็อกจริงครอบคลุมกว่า 15,000 รายการ สนใจให้เราเป็นทางเลือกหนึ่งในการนำเสนอสินค้า สามารถทักมาได้เลยครับ จริงๆข่าวคราวอันนี้ทางร้านมายองก็ได้ยินมาพักใหญ่แล้วนะครับ เนื่องจากว่าเราอยู่ร้านค้าของมายองนั้นตั้งอยู่ติดอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมนะครับ ดังนั้นบางทีการอัปเดตข่าวสารต่างๆ พวกนี้เราก็พยายามติดตามอยู่ นี้เรื่องราวเริ่มมีความชัดเจนขึ้น เนื่องจากว่าเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนที่เราเรียกกันว่า BOI นะครับเขาเปิดเผยแล้วนะครับ ว่าจากกระแสการเปลี่ยนแปลงในภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับทำให้เกิดการโยกย้ายฐานการผลิตครั้งใหญ่ของกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์และแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่เราเรียกว่า PCB นะครับเข้าสู่ประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ เนื่องจากว่าศักยภาพและความพร้อมในด้านต่างๆของไทยนั้น ที่สำคัญคือโครงสร้างพื้นฐาน และเราเองก็มีบุคลากรที่มีทักษะ และมีห่วงโซ่อุปทานที่แข็งแกร่งนะครับ อันนี้ต้อง ให้เพื่อนๆทราบนิดนึงเนื่องจากว่าข่าวสารที่ผ่านมาของประเทศไทยนั้น ส่วนใหญ่จะให้ข้อมูลกันเป็นด้านลบ แต่ภาพความเป็นจริงแล้วต่างชาติในส่วนของอิเล็กทรอนิกส์นั้นเขามองเราอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วเราเองก็ได้ยินจาก ผู้ที่ทำงานอยู่ในนิคมอุตสาหกรรม ข่าวสารพวกนี้มีมาต่อเนื่องนะครับ แม้กระทั่งที่ดินที่จะใช้สร้างโรงงานนั้น ก็มีไม่พอทีเดียวนะครับนายหน้านี่วิ่งทำงานกัน 7 วันเลย เพราะว่าทางต่างชาติเองต้องการที่ดินเพื่อมาผลิต เนื่องจากภูมิรัฐศาสตร์เปลี่ยนอย่างที่บอกมานะครับ โดยเฉพาะในช่วง 3 ปีที่ผ่านมานั้น มีคำขอรับรองในการส่งเสริมการลงทุนอุตสาหกรรมถึง 5,000 ล้านบาทนะครับ เฉพาะปี 66 และมีมูลค่าคำขอสูงถึง 348,000 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 2.5 เท่า เมื่อเทียบกับปี 65 นะครับ และที่สำคัญคือคิดเป็นสัดส่วนถึง 40% ของคำขอการส่งเสริมการลงทุนทั้งหมด ซึ่งหากพิจารณาเฉพาะกลุ่ม PCB หรือบอร์ดตัวนี้นะครับที่ผมได้แจ้งเพื่อนๆไปคือ การประกอบการวางแผนวงจรอิเล็กทรอนิกส์พวก PCBA ลงทุนเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดจากมูลค่า 15,600 ล้านบาทนะครับในปี 2564 และ 15,900 ล้านบาทในปี 2565 นั้น ตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็น 100,000 ล้านบาทแล้วนะครับในปี 66 และยังโตต่อเนื่องในปี 67 อีกด้วย โดยเฉพาะ 5 เดือนแรกของปี 67 นั้น มีคำขอส่งเสริมการลงทุนของ PCB แล้วก็ PCBA นะครับจำนวน 27 โครงการมูลค่า 36,000 ล้านบาทเนี่ยส่วนใหญ่เป็นการลงทุนของบริษัทชั้นนำที่มาจากจีน มาจากไต้หวัน มาจากญี่ปุ่นและฮ่องกงนะครับ โดยนายกสมาคมแผ่นวงจรพิมพ์ไทยกล่าวว่าปัจจุบันแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ของไทยนั้นมีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ 4% และก็หากเป็นการเปิดโรงงานจากผู้ลงทุนในโครงการที่ได้รับการอนุมัติจาก BOI นั้นมีถึง 50 โรงงานครับ จะทำให้ส่วนแบ่งการตลาดของไทยเติบโตจาก 4% ขึ้นเป็น 10% เป็นอันดับ 4 ของโลกรองจากจีนและเกาหลีใต้นะครับ รวมถึงญี่ปุ่นด้วย ทีนี้มันจะส่งผลดีต่ออุตสาหกรรมของประเทศไทยที่สามารถสร้างงานได้ 50,000 ถึง 80,000 ตำแหน่ง ดังนั้นอย่างที่ผมเกริ่นไปแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีลูกอยู่ในวัยการศึกษาที่กำลังอยู่ในช่วงที่จะต้องตัดสินใจจะเข้าเรียนที่ไหนแน่ ผมแนะนำเลยนะครับ เรียนอาชีวะเทคนิควิศวกรนะครับ ที่สำคัญสำหรับคนที่อยู่ในภาคแรงงานหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ เรียนต่อนะครับเพื่ออัปเกรดตัวเอง เพื่อให้ได้งานที่นอกจากจะเป็นผู้ค้าแรงงานแล้ว อัพไปสู่งานที่มีคุณค่ามีทักษะสูง ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ ไม่ใช่แค่ฟังข่าวลบอย่างเดียว ฟังข่าวบวกเปิดตาให้กว้างๆนะครับ และเรียนรู้ที่จะเพิ่มทักษะของตัวเองที่สำคัญคือภาษานะครับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นถ้าเราเรียนได้หาความรู้เพิ่มเติม เท่านี้เราก็จะเป็นบุคลากรที่มีทักษะสูง ไม่ตกขบวนแรงงานนะครับที่จะเกิดขึ้นในอนาคตสำหรับวันนี้ 3 นาทีรู้เรื่องนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบและคิดว่ามีประโยชน์นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์ฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์โพสต์นี้ให้ด้วยนะครับ จะดีใจมากๆสำหรับวันนี้ 3 นาทีรู้เรื่องลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ